ได้เลยค่ะ
ค่ะ พี่แป๊ดนะคะ มาจากมูลนิธิ เอส ซี จี นะคะ ก็ต้องบอกว่ามูลนิธิ เอส ซี จี เป็นองค์กรสาธารณกุศลค่ะ โฟกัสหลักๆก็คือเรื่องของการ พัฒนาคน โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษา ที่ผ่านมาจริงๆก็ต้องบอกว่าเรื่องของคนเนี่ยสำคัญมาก เพราะคนเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศ พัฒนาตัวเอง ถ้าคนเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ ก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือครอบครัวได้ ช่วยเหลือสังคมได้ ปัจจุบันนะคะมูลนิธิ เอส ซี จี จริงๆก็ต้องบอกว่า เราพบว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องแนวคิดค่ะ เพราะว่าการศึกษาในปัจจุบันนะคะมันเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่จำเป็นที่ต้องเรียนอย่างในระบบ เรียนแล้วต้องมีใบปริญญา เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแนวคิดเราอะเรียนอะไรก็ได้ เรียนแล้วให้มีความรู้ที่สามารถไปทำงานได้ สร้างอาชีพได้ มีเงินนะคะ นั่นก็คือแนวคิดเรื่องของ การเรียนรู้เพื่ออยู่รอดหรือว่า learn to earn ก็ขอเชิญน้องๆนะคะ จริงๆแล้วอ่ะอยากให้เราทำตามความฝันของเราค่ะว่าเราอยากจะทำอะไร ก็ดูสังคมดูสถานการณ์ของบ้านเมืองประกอบด้วยว่าตอนนี้เขาต้องการอาชีพประเภทไหนกัน เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคไหน แล้วเราต้องมี skill ตัวไหนที่จะพัฒนาให้เป็นเป็นอาชีพได้ อีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าสำคัญมากนอกจากทักษะในการทำงานหรือทักษะเรื่องความรู้วิชาชีพต่างๆแล้วอ่ะ ก็คือทักษะชีวิตนะคะ อยากฝากให้น้องๆนะคะ ก็คือว่าก้าวให้ทัน สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปของสังคม ปรับตัวให้ทัน ปรับใจให้ทัน เรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนไป มีแนวคิดในเชิงของการคิดวิเคราะห์ ฟังให้เป็น พูดให้เป็นนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นคนดีมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน อย่างหนึ่งก็คือว่าอยากให้น้องๆมองว่า กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง กล้าที่จะล้มเหลว เราไม่ต้องกลัวว่าความล้มเหลวอะค่ะ มันจะเป็นบาดแผลของชีวิต แต่เพียงแต่ว่าเราต้องคิดว่าถ้าเราล้มแล้วเราต้องลุกให้ไว เจ็บแล้วให้มันจบ แล้วก็ไปต่อให้ได้ สังคมนะคะ ถ้าเราช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมืออะค่ะ เราต้องรอดไปด้วยกันแน่ๆค่ะ